สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องเช้าวันที่ 29 มิถุนายน 67 ครับ มานำเสนอ หลังลาวพัฒนาออกครับผมครับจะมาสรุปให้พี่น้อง FC เป็นประจำครับพี่น้อง เพื่อเป็นข้อมูลครับตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อ 1 กรกฎาคม 67นั่นแหละครับผมครับลาวพัฒนางวดวันที่ 28 ที่ผ่านมาครับผมกะ ออก 51455 ครับผม เบิ่นลางครับพี่น้องเนาะครับ5กับ4ก็ถือว่าเด่นหลายสำนักอยู่เด้อครับผมที่ ก็มาเชียร์นำเชียร์ พารวยได้ มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับผมบ่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวครับผม หรือว่าเลขเด่นพ่อกระนวนครับพี่น้องนี่ที่ เพิ่นอันเน้นที่สุดก็คือหาเนี่ยครับผมมาอีหลีครับพี่น้องเนาะ เอาในคลิปนี้ครับผมก็จิมาสรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับ เสียดายครับพี่น้องเลขธูปครับ พ่อบ่ตามมาเด้อครับผมบางงวดบางหันเพิ่นบ่มาครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้จุดมือวันที่27ครับผม เข้าที่14เลยครับพี่น้องครับผม เข้าที่1441ครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขชุดสรุปในคลิปนี้นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่มอบแนวทางให้กับนำเชียร์ พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ก็เช่นเคยครับผมต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์ พารวยครับคลิปนี้จะเป็น ชุดสรุปให้พี่น้อง FC เก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผมตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟัง แนวทางชุดสรุปในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขธูปครับ จุดมือวันที่ 27ครับพี่น้องเนาะซึ่งก็เป็นวันพฤหัส ครับ แตกเลยครับพี่น้องงวดนี้ แตกเก่ามาเชียร์ก็ บ่ได้ซื้อครับผมเสียดายครับอีหลีครับ412ครับผม ก็ระวังเลขไทยนำเด้อครับผมเลขใหญ่นำ412ครับผมแต่ว่า1441นี่ออกลาวไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ออกลาวไปแล้วครับ นี่ครับ เลขธูปเผลอบ่ได้เด้อครับผมเผลอบ่ได้ครับ พ่อลาดพร้าวนี่แหละครับพี่น้องครับผมครับ สูตร1สูตร2เข้าหมดเลยครับพี่น้องครับผม โดยเฉพาะงวดนี้เลข4ชนกันมาครับผิดผมมาที่4แล้วก็ เลข5นี่ครับที่พอว่าสูตรที่2สูตรที่1นี่เริ่มจะมาตัวหลังแล้วครับ งวดนี้ก็มาทั้ง2เลยครับผม ทั้ง4ทั้ง5พ่อลาดพร้าวครับ สำหรับเลขรัฐบาลไทยพ่อลาดพร้าวนี่ จริงๆแล้วกองมาเชียร์ก็มีข้อมูลนะครับผมที่พอส่งมาให้ครับ จึงได้กับเบิ้งไปนำกันก็ได้ครับพี่น้องเนาะกองมาเชียร์ก็ลงไปแล้วเลข หลัก10ล่างของเพิ่นครับ เดินดีมากเด้อครับพี่น้องครับ นี่คือ ลาวพัฒนาของพอครับ แล้วก็ลาวพัฒนา9มาเชียร์ครับผม ลาวพัฒนา9มาเชียร์012ครับ012เข้าที่1ครับพี่น้องครับเข้าที่1เวลาบ่ประกบผันมาครับพี่น้องนี่ ใส่กับพอลาดพร้าวนี่เข้ากันเลยครับผม14นี่แหละครับเลขเด่นของพอกระนวลครับ เพิ่นเด่นสุดๆเลยครับพี่น้องหานี่ครับ เข้าทั้ง2ตัวเลยทั้ง5ทั้ง4ครับ สุดยอดเลขเด่นครับ ตอนนี้พ่อก็โทรมาแล้วเดี๋ยวก็มาเชื่อจิ อาจจะนำเสนอแบบต้องงวดเด้อครับพี่น้องครับเลขเด่นพ่อกระนวลสุดยอดดีครับผม เพิ่นว่าเขามาหลายงวดแล้วพอดีเก่ามาเชียร์ก็เลยเอามา ลงให้พี่น้องจี้เบิ่ง งวดวันที่28ครับผม ยิ่งถ้าเห็นในไลน์เพิ่นสิบอกเลยครับผม5 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่น้อง เพิ่นว่ามานี่ อาจารย์เอครับอาจารย์เอ ปันโชคเข้าที่ตัวเด่นเด้อครับผมเข้าที่ตัวเด่นครับเข้าที่4ครับ พ่อชนินครับ เข้าที่ตัวเด่นคือกันครับ แต่ว่าพอกันเน้น1ครับผม1กับ3ครับมาที่1ครับ พ่อไพบูลย์ครับ เลขติดบนล่างเข้าที่5ด้วยครับผมเข้าที่5พอก็ว่างหลักร้อยไว้อยู่ครับผม แต่ว่า10หน่วยบ่มาครับหลักร้อยพอมาหาครับ อาจารย์ผู้ครับผม ครับอาจารย์ผู้ ประกบให้56เลขออก55ครับผม วิ่งลูด5กับ6ครับ เข้าที่5ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผม เลขเด่นก็ถือว่ามากคือเก่าครับผม479เข้าที่4เด้อครับผมมาที่4ครับ ก็ถือว่า4ชนหลายอยู่ครับผมที่นำเชียร์เก่ามาเชียร์ได้มา เร่งหรือว่าวิเคราะห์ให้พี่น้องเบิ่งครับช่วงก้อนเลขออก ครับ พี่ประกายครับผมหลักร้อยมาเข้าที่5เด้อครับหลักร้อยเข้าที่5แล้วครับ ชุดประกบ1ไปหลัก10ครับ คนภูเขาครับผมวิ่งลูด4กับ7ครับ เข้าที่4ครับเลขติดบนรางเพิ่น หลุดครับ7 8 9ไม่มาครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลเด้อครับผมให้พี่น้อง FC ได้ วิเคราะห์หรือว่าเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับนี่เลขพ่อกระนวล ครับ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นเพิ่นเว้าครับ แล้วก็นี่ก็สูตร9มาเชียร์ครับ เด่นเดินดีกับเจปูหลุดเด้อครับผมครับ แล้วก็มาที่เลขพ่อลาดพร้าว แล้วก็เลขธูปครับผม412ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับ นี่ก็เป็นแนวทางสุดสรุปเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดคลิปหน้าครับเก่ามาเชียร์ก็จิมานำเสนอบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นเก่ามาเชียร์ครับผมสามารถ นำเสนอได้เลยครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เก่ามาเชียร์ได้คำนวณแป๊บหนึ่งเด้อครับผมครับเลขเด่นเก้ามาเชียร์ครับว่างหันเข้าที่1ครับ แล้วก็พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะครับบางทีพอกับส่งมาให้ไว้อยู่ครับเก่ามาเชียร์อาจจะ ลงให้พี่น้อง FC ครับถ้าได้มาเด้อครับผมแล้วอาจจะมา เฮ็ดเป็นชุดประกบคู่ให้พี่น้อง FC ไปเบิ่งพร้อมครับผมรวมไปถึงเลขFC ใจดีครับพี่น้องเนาะ FC ใจดีเด่นเดินดีหรือว่า เลขของพอกระนวลครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมานำเสนอครับผมเซียนใดอาจารย์ใดเพิ่นให้มาต่องวดครับ นี่ก็เป็นชุดสรุปให้พี่น้อง FC เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องสู้กันต่อเด้อครับผมสู้กันต่อครับ1 กรกฎาคม 67พร้อมกับรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาครับโชคดีไปนำกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ